สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นี่เลยเห็ดฟาง นี่นะคะ ดอกตุ่มๆน่ากินมากเลย เมนูวันนี้นะคะสมพรขอบอกเลยว่า เพิ่งจะเคยทำเป็นครั้งแรกเลยจ้า เห็ดฟางนะคะนำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาผ่าเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย เมนูวันนี้ก็คือเห็ดฟางคั่วน้ำปลา นี่นะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมสับ นี่นะคะ ใส่ลงไปด้วย เมนูเห็ดฟางคั่วน้ำปลา ไปเลยจ้า เรามาดูวิธีการทำกันเลย ตั้งกระทะลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่เห็ดฟางลงไปนะคะ เราก็จะทำการคั่วแบบนี้เลย คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเห็ดจะสุกนะคะ เมนูนี้ สมพรทำครั้งแรกเลยนะคะ ดูจากใน TikTok มานะคะ ทำแล้วดูน่ากินนะคะ ก็เลยนำมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปทำทานกันนะคะ นี่เลยจ้า เราก็คั่วไปแบบนี้ ให้เห็ดมีสีเหลืองนะคะ น้ำเห็ดก็จะออกมาเล็กน้อย กลิ่นหอมนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมที่เราสับลงไป เพิ่มความหอมนะคะ ก็คั่วไปพร้อมกับเห็ดฟางเลยจ้า นี่ เห็ดฟางโดนความร้อนนะคะ ก็จะนิ่มนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ นี่นะคะ เห็ดฟางก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นิ่มๆ กินกรึบๆ อร่อยนะคะ มาแล้วค่ะ เราก็มาปรุงรสกัน ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เล็กน้อย แล้วก็จะมีเครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำมันหอย เหยาะๆลงไปเลยจ้า แค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะ เมนูเห็ดฟางคั่วน้ำปลา นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลย นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เห็ดฟางอร่อยอยู่แล้วนะคะ เรามาทำแบบนี้ก็เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ นี่เลยจ้า เสร็จแล้ว เราก็ไปทำการตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดฟางคั่วน้ำปลา เมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยๆนะคะ จาก TikTok จ้า วันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่ใครชอบเมนูนี้ก็ลองนำไปทำทานดูนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ